Dmax Gold Series รถเดิมสนิทเลยนะครับคันนี้ที่สำคัญราคาถูกมากๆเดี๋ยวเราไปฟังราคาพร้อมกันท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวมาชมรอบคันกันก่อนครับ เห็นไหมครับแม็กเดิมโรงงานเลย นะครับบันไดข้างมีเห็นไหมครับสีสวยมากนะเป็นตัว Gold Series ด้วยนะครับ accessory ทุกอย่างมันยังอยู่ครบหมดนะครับเห็นไหมแม็กเมิกเดิมชัสซีสวยนะครับดำสนิทนะชัสซี เห็นไหมครับ ติ๊กเกอร์เดิมอยู่นะครับ Gold Series นะเห็นไหม accessory ต่างๆของตัว Gold Series จะเป็นสีทองหมดเลยนะครับกันชนเดิมอยู่ครบ เห็นไหมเสียงบางๆนะครับผมจะเคาะให้ดูหมดนะ เห็นไหมฝั่งข้างหลัง ฝั่งนี้ก็สวยติ๊กเกอร์อยู่เสียงบางๆครับล้อเดิมโรงงานบันไดข้างเดิมนะครับ กันรอยต่างๆครบหมดนะครับเป็นตัว Highlander นะครับเป็นตัวยกสูงจากโรงงานดูชัสซีหน่อยข้างหน้าเป็นไงบ้าง ชัสซีดำสนิทนะครับเห็นไหมซุ้มเสริมไม่มีผุสักนิดนะครับไม่ต้องห่วงเลยรถสวยจริงๆกระจังหน้าเห็นไหมครับ เดิมสนิท <coughs> ฟังเสียงฝากระโปรงหน่อยเห็นไหมครับฝากระโปรงบางๆนะตัวนี้เป็นตัวเสากลางนะครับตัวเวอร์ชั่น2นะ <coughs> เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่มีสนิมนะหลังคาสวย ดูภายในบ้างภายในคันนี้สวยมากๆนะครับเห็นไหมเบาะเดิมเลย นะครับเบาะสวยมากๆนะครับไม่มีแตกหักหรือขาดเลยนะคอนโซลกลางแอร์เย็นปกติเลยนะครับคันนี้ คอนโซลสวยมากๆครับสะอาดนะครับภายในแผงประตูเห็นไหมครับสวย ข้างหลังเบาะแคปเป็นไงบ้างเห็นไหมครับไม่มีขาดนะครับหลังคาด้านใน รถถือว่าภายในสวยมากๆนะครับแบบนี้บอกเลยนะ เห็นไหมครับ เรามาดูโครงสร้างบ้างมาดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างนะครับอยู่ครบหมดนะครับดูที่ผมชี้นะ ซอกต่างๆเห็นไหมครับไม่มีสนิมนะครับ รถสวยจริงๆ เห็นไหมครับดูฝั่งนี้ก็ต้องดูอีกฝั่งด้วยนะครับ มันจะแกะยากหน่อยนะครับเพราะว่ารถมันไม่เคยแกะนะ ดูเห็นไหม แหมเม็ดอาร์คเรียงตัวครบครับ เห็นไหมติ๊กเกอร์เดิมโรงงานต้องอยู่นะครับสีเดิมสนิทไม่ต้องห่วงเลย นะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างเปิดห้องเครื่องมาเราต้องดูคานหน้าก่อนดูเพจก่อนครับหมุดสีดำเดิมเห็นไหม คานหน้าเดิมๆนะครับแบบนี้เห็นไหมกล่องตัวนี้เป็นกล่องของเวอร์ชัน2นะครับปลั๊กอยู่ข้างนะบอกไว้ก่อนนะครับคนเล่น D-Max จะรู้ดีนะครับ เห็นไหม เบรก ABS คานข้างสวยๆนะครับหัวน็อตไม่มีการรอยไขนะครับเม็ดอาร์คอยู่ติ๊กเกอร์เดิมอยู่ รถสวยจริงๆนะครับคันนี้ผมบอกเลยแล้วถูกมากๆนะครับเดี๋ยวไปฟังราคาเครื่อง 2.5 Common Rail เป็น Common Rail แล้วนะครับแบตเบิร์ดใช้ได้ปกติเลยเราฟังรายละเอียดรถคันนี้กันทีนะครับรถคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับเครื่อง 2,500 เป็นตัว Gold Series นะครับยกสูงจากโรงงาน นะครับคันนี้ผมขายแค่ 178,000 พอ ใครชอบครับโทรมาได้เลยนะครับที่ 0894050202 เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี